เป็น โอเค then come on to the light beer and the light bulb. คุณเล่นมุกกับคำนี้ light bulb กับ light beer คือเขาภาพมันซ้อนกันสองอันนะอ่า light beer คำแรกมันแปลว่าอะไรเอ่ยเบียร์แบบนุ่มๆอ่ะนะเบียร์เอ่อ light ที่แปลว่าที่แปลว่าเบานะมันจะมี draft beer draft beer อ่าดังนั้น light beer เนี่ยมันถือว่าเป็น soft เนาะมันเป็นความหมายว่า soft ควรจะรู้คำศัพท์อื่นนะนะอ่ามันเป็น soft beer มันก็ไม่ได้ตรงๆหรอกแต่มันจะมีคำอื่นที่มันมีความหมายคล้ายกันที่บอกอยู่ในนั้นนะโอเคอ่า so this is the uh, this soft beer will be brighten ไอ้คำว่า light อีกคำหนึ่งคือ brighten เนาะอืม will be brightened okay and then make yoga not war อ่าอันนี้เขาใช้เขาเล่นมุกกับอะไรทหารมาทำโยคะใช่ไหมเออดังนั้นเนี่ยเออเราไม่ควรเราไม่ควรที่จะไปทำสงครามกันเพื่อแบบใช้กำลังอะไรอย่างเงี้ยอ่าแต่ว่าการโยคะอะไรประมาณเนี้ยมุกตลกอืมนะต่อมาอันนี้ไม่ค่อยรู้สึกว่าบางอันครูก็ตัดออกแล้วเพราะมันมันตีความยากไปประมาณเนี้ยนะต่อมา two kinds of people เขาบอกว่ามันมีคนอยู่สองชนิดครูก็จะถามว่าอีกคนที่สองอ่ะเป็นคนยังไงคนที่ขวามืออ่ะ on the right เป็นคนยังไง There are two kinds of people in the world. อันนี้คือ bill แล้วก็ใช้ credit card ใช่ไหม credit card คือมันกำลังจะเล่นกับการที่เฮ้ยถ้า you, you if you have the credit card you will be easily bought buy something นะเราจะจ่ายค่าต่างๆได้ง่าย you will be easily easily purchase purchase ก็คือจ่ายง่ายๆนะฮะแต่ในขณะที่ I go I just go to the washroom ฉันจะไปห้องล้างจานเองนะอีนี่คือไม่มีตังค์ไงเออคือแบบสมมุติถ้าเราไม่กดตังค์เออแล้วไม่มีบัตรเครดิตอะไรอย่างเงี้ยเออเราก็จะไม่สามารถที่จะจ่ายตังค์ได้ใช่ไหมอย่างเงี้ยเป็นต้นโอเค understand and then อ่าอันนี้ครูไฮไลท์กับคำนี้ไว้เลยในบทใน choice เนี่ยมันจะเยอะยาวเข้าใจไหมครูจะเอาคำสำคัญสำคัญมาสกัดให้ว่าเฮ้ยอันนี้มันเล่นกับเสียงตัวเนี้ยเห็นไหม bark park มันเป็นยังไงมันคือ assonance sonar sonic sony คือเสียงถูกไหมมันมีเสียงเสียง rhyme สัมผัสคล้องจองเนี่ยอันเดียวกันโอเคไหม bark แปลว่าเห่าแล้วก็ park อืมคือเขาเล่นกับสุนัขก็ยังแบบมาต่อคิวกันเพื่อจะจะฉี่ <laughs> โอเคประมาณเนี้ยนะมันชื่ออะไรอ่ะอ่า Purina Purini Purina bark in the park เนี่ยอืมคือที่ที่ให้สุนัขฉี่ไม่รู้ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันเนี่ยโอเค and then what's wrong with this อันนี้อ่ะให้เดาหน่อยนิดนึง มันผิดยังไง ดูออกไหม เวลาที่มันใส่ apostrophe s ครูบอกว่า ถ้าข้างหน้ามี s อยู่แล้วต้องใส่ไหม
ไม่ต้องครับ
อืมไม่ต้องก็ใส่แค่ apostrophe โอเคไหมมันควรจะเป็น boss apostrophe แล้วก็ jokes แค่นี้ โอเคไหมนะมันควรจะเป็นอย่างนี้อ่าแต่คำอธิบายมันเป็นภาษาอังกฤษนะ ไปดูเองแล้วกันว่า <laughs> มันต้องเป็นยังไง ครูจะไม่ได้ใส่ให้ว่ารูปไหนที่ถูกต้อง แต่ครูถามว่ามันผิดยังไง โอเคปะนะ อย่างเงี้ยนะสุดท้ายอ่าอันนี้ครูชอบมาก อันนี้ครูชอบสุดๆเลยแหละ <laughs> ดูออกไหมมันเล่นกับคำว่า anti anti ก็คือมีลักษณะอย่างมด โอเค เป็น bodies ที่มีตัวอย่างมด why do uh, why don't ant get sick ทำไมไก่เอ่อทำไมมดมันไม่ป่วย อืม เพราะอะไร because they have little antibodies antibody มันก็คืออะไร ตัวอ่าสารตัวต่อต้านอ่ะ เออ antibody โอเค ได้ไหม